วัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกหนึ่งศูนย์แล้วนะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะครับมีพระสวยๆยี่สิบหกรายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบสามรายการแรกองค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกและก็หนึ่งของสะสมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนี่เลยนะครับปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง นะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่หกหนึ่งศูนย์เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ การที่หกหนึ่งศูนย์นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะจัดนะครับ เนื้อเป็นลูกๆเลยนะครับมีกระเทาะมุมนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยนะครับนี่รายการที่หนึ่ง รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับพระมีค่ากุเหลืองๆนะครับ ด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้นะครับผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับ ไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พระองค์นี้ผ่านการใช้นะครับเนื้อค่อนข้างจะจัดจ้านนิดนึงนะครับนี่ พระมีคราบกุบางๆนะครับรายการที่สาม รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อค่อนข้าง เก่านะครับแห้งนะครับ ออกจัดเป็นกระดูกเลยนะครับเนื้อค่อนข้างนี่ครับมีกระเทาะนะครับข้างๆนะครับ มีคราบกุนะครับพระขนาดบางนะครับรายการที่สี่ รายการที่ห้า เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้ก็ต้องเล่นเป็นวัดเกตนะครับเนื้อเน่าแล้วนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นรูปถ่ายนะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรูปถ่าย แล้วก็มีตาวัดด้านหลังนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตาวัดนะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นยันนะครับต่อไว้แบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่หกนะครับนี่ เลี่ยมพลาสติกวินเทจเลยนะครับเป็นรายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นพระสามนางนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้คล้าย นางวัดใหญ่นะครับสามนางวัดใหญ่นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ สามนางนะครับวัดใหญ่นะครับ รายการที่แปด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่นะครับ เนื้อค่อนข้างเก่านะครับเนื้อจัดเลยนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงคล้ายซุ้มกอแต่องค์นี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ อันนี้เหมือนผมจะเคยไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่เนื้อหาดีนะครับเนื้อจัดจ้านมากเลยนะครับ องค์จะโตนิดนึงนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงผสมใบลานนะครับมีคราบกุนะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงสบู่เลือดนะครับพิมพ์องค์ทรงตัวองค์ใหญ่นะครับอันนี้เป็นองค์ใหญ่นะครับเขียนไว้ข้างหลังนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ ค่อนข้างจะองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยววัดความกว้างให้นะครับ ความกว้างอยู่ที่นี่เลยนะครับ นิ้วกว่าๆนะครับหรือว่าประมาณสามเซนนะครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรง แปลกตาดีนะครับมือใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับนี่เป็นพระเนื้อดินเผานะครับไม่ทราบกุนะครับ แต่ผมว่าพิมพ์ทรงเขาเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ ศิลปะดีมากนะครับมือใหญ่เลยนะครับ รายการที่สิบสองรายการที่สิบสาม พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์คล้ายแจกแม่ครัวหลวงปู่สุขนะครับเป็นพระสามเหลี่ยมลงรักแบบนี้นะครับเนื้อออกผงนะครับ นี่นะครับเป็นพระสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ รายการที่สิบสามรายการที่สิบสี่ เป็นพระรูปหล่อนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นแบบ หล่อแบบนี้ต้องเล่นกันเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับพิจิตรนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระ คู่นะครับเนื้อดินนะครับเป็นพระกุขนาดเล็กนะครับผมไม่ทราบเป็นที่ไหนเนื้อหาดีนะครับเนื้อจัดจ้านมากเลยนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับนี่ รายการที่สิบหก เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นเหรียญทรงแบบนี้มีต่อโค้ดแบบนี้นะครับเล่นเป็นวัดจุฬามณีนะครับ นี่นะครับสมุทรสงครามนะครับ เหรียญสมุทรสงครามนะครับวัดจุฬามณีนะครับท้าวเวสวัดจุฬามณีนะครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญอาปาก้านะครับเหรียญปลอดภัยนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นกำแพงเพชรนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับหรือว่าสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบแปด ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปกนะครับทองแดงนะครับลมดำนะครับเป็นเหรียญปกเจเลท่านเจ้าคุณนอปีหนึ่งสี่นะครับ นี่นะครับหลังยันน้ำเต้านะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับหันข้างพนมมือแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีคาถาแบบนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับวัดศรีละขันธ์นะครับนี่ รายการที่ยี่สิบ เหรียญสภาพผ่านการใช้นะครับข้างหลังก็เป็นอะไรแบบนี้ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เขียนว่า พระอาจารย์โชตินะครับ ไม่ทราบว่าเหรียญที่ไหนนะครับสภาพสึกนะครับผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ เขย่ามีกิ่งนะครับเขย่ามีกิ่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญรูปหัวใจหรือว่าเป็นรูปใบโพธิ์ไม่ทราบนะครับเนี่ย เป็นเหรียญยันแบบนี้นะครับสองฝั่งเลยไม่ทราบที่นะครับแต่ผมดูว่าเป็นเหรียญสวยดีนะครับมีต่อโค้ดด้วยนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ มีต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับมีต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับมีต่อโค้ดอยู่ตรงนี้แต่เป็นเหรียญที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ มี number อยู่ข้างบนด้วยนะครับนี่มองเห็นนะครับ เป็น number สองหกสองนะครับ เป็นเหรียญที่ไหนนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับแต่เหรียญสวยนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ ปากคลองมะขามเฒ่านะครับเขียนว่ารุ่นหนึ่งเป็นอัปปาก้านะครับด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรรสหนึ่งสองเก้านะครับเหรียญนี้ผมเคยเห็นมานานมากแล้วนะครับ สร้างยังไงอะไรปีอะไรไม่ทราบเลยนะครับเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ กรมหลวงหลังปู่สุขนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่เป็นรายการพิเศษนะครับ พระอันนี้เขาล่อนน้ำได้มานะครับก็เจอในน้ำนะเป็นพระนางนะครับกุไหนอะไรยังไงไม่ทราบนะครับเขาถักลวดทองแดงมาแบบนี้นะครับเจ้าของบอกว่าไปกู้รอบแล้วได้มานะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการที่ยี่สิบห้าก็เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับ เป็นพิมพ์เนื้อดินผสมใบลานนะครับอันนี้พิเศษตรงมีสองหน้านะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับเป็นเนื้อดำนะครับเนื้อค่อนข้างแน่นนะครับ อันนี้ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบหก เป็นหวายนะครับเป็นหวายนะครับ เป็นหวายแล้วก็ลงรักถักเชือกนะครับ ลงบอนทองนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ แต่พระนี้ได้ทางพิโลกค่อนข้างเก่านะครับ แต่เป็นหวายนะครับ เป็นหวาย คาดว่าเป็นเกจิทางเหนือนี่แหละนะครับ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก เป็นแหวนพิรอดนะครับ อันนี้ก็เอาที่ สามร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นหวายลงรักถักเชือกนะครับ ครบ ยี่สิบหก รายการนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการของสะสมนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายการเสริมขึ้นมานะครับ เป็นรายการของสะสมเป็นพัดนะครับ เดี๋ยวผมจะกางให้ดูนะครับ อันนี้ก่อนกางนะครับ เขาจะเป็นโลหะนะครับ คล้ายๆมีเนียมหรือว่าเป็นมีเนียมรุ่นเก่านะครับ เป็นของสะสมรุ่นเก่านะครับ ขออนุญาตดึงกล้องขึ้นมานะ นี่ นี่นะครับ เป็นพัดแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วเวลาเปิดออกก็เปิดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เปิดออกง่ายนะครับ แต่ผมหาติดนี้นะครับ เขาปิดเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วขี้ออกมาอย่างนี้ เป็นกระดาษนะครับ นี่นะครับ นี่ เป็นงานสะสมนะครับ แล้วก็กดไปอย่างนี้ก็เป็นพัดแบบนี้นะครับ นี่ สีสันสวยงามนะครับ ฝั่งนี้เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงจีนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น อ่า มังกรไก่ฟ้านะครับ นี่นะครับ สีสันสวยงามนะครับ พอกางมาแล้วนะครับ เป็นงานโบราณนะครับ งานเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นรายการของสะสมนะครับ เอาที่ สามร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ นี่ครับ เวลาเก็บก็เก็บอย่างนี้นะครับ เปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่ก็เอาที่ สามร้อย บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นงานงานสะสมของโบราณนะครับ สมัยนี้คงจะไม่เจอแล้วนะครับ พกติดกระเป๋าง่ายนะครับ ไปที่ไหนก็พัดเย็นเลยเชียวนะนี่ครบนะครับ ยี่สิบหก รายการกันหนึ่งของสะสมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ